สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับมันบ่แม่
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อแต้มเนาะค่ะงวดวันที่
มาแล้ว อะไร
หนึ่งกุมภาพันธ์
ไปฮอด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เที่ยงพอดีเขาจะปิดร้าน
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อแต้มให้เก้าเจ็ด
ประมาณชั่วโมงนึงค่อยมาพ่อว่าซั่น
บนเนาะค่ะ ออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะคุณผู้ชม
แล้วนี่ก็หากินข้าวอยู่กับบ่าวแหลม
งวดนี้เขาก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าพ่อแต้มจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ
มันมามานี่
งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลูกเทบ้านที่บ้าน
ค่ะ แม่กำลังกินข้าวพอดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่
จ้า
กินข้าวกับยังแม่
ตำหมกหุ่งปลาหมึกมามาค่ะมา
โอ้ ตำ ตำส้มตำปลาหมึก
ผม
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ขอเพิ่นมา กาแฟ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณอะไรนะครับเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
นะครับผม ครับผม
ให้เจริญเจริญ
ครับผม
คือดีเนาะโศกมันอยู่
ได้อยู่พอ
บ่
ไปได้ไว้แต่ที่แรกเจ็ดเก้า
อืม
แต่ที่แรกได้ครับผมลงไว้แต่ที่แรกได้เจ็ดเก้าบัตรไทยมาช่วงปลายๆบัตรจะเอาพอได้แล้ว เขาว่ารับ อืม
อยู่นี่ก็บ่ได้ดอกเขาบ่ขายเลยติดเก่าบ่ขาย
<laughs> นี่ท่านผู้ชมนะครับ ลอตเตอรี่ก็ได้ไปหลายอันใดแต่เก้าเจ็ดคันออกล่างเก้าเจ็ดก็จะบ่ได้ดอก เพราะว่าซื้อแต่ลอตเตอรี่เก้าเจ็ดบ่ได้ซื้อเจ็ดเก้า
อืม เออ
นะเป็นของเก่าพี่น้องนะครับท่านผู้ชม
คือจะอ่อนเก่านี่ล่ะสูตรเก่า
อันเก่าบ่พ่อ
เออ
สูตรเก่ามันบ่
สูตรเก่านี่ล่ะ
อืม
อืม
สูตรเก่าอืมนะครับ
มันก็ถือว่ามันเข้าอยู่เนาะมันถึงเป็นตัวกลับเนาะ
ครับเก่าอยู่พ่อ
แต่ว่าตามเฮาเป็นผู้คำนวณเฮาก็ถือว่าผิด
อืม ถือว่าผิดบ่พ่อ
แม่น
มันมาตกกลับ
มันมาตัวกลับเฮาก็ถือว่าผิด
อืมเพราะ ครับ
อืม
เอา สูตรนี้บาทนี้ท่านผู้ชมเบิ่งสูตรนำกัน
เบิ่งสูตรนำกันซะก่อน
ครับ
เนี่ยมันได้มันได้หากับเจ็ดบ่งวดที่ผ่านมา
ครับ
เฮาเอาตัวนี้มาจับเป็นบ่
ครับ
เนี่ย มันได้เป็นตัวกลับ
แม่นครับพอเอาเก้า
อืมเอามื้อนั้นเฮาบ่ได้เรียนเจ็ดให้บ่ห
อืม เด่นหากับเจ็ด
หากับเจ็ดบ่ได้เน้นเจ็ดแม่นบ่
อ่า แม่นพอว่าให้วิ่งวิ่งวิ่งห้ากับเจ็ด
อืม เพราะว่ามันมาชนนี่มาสูตรนี่
ครับ
มันชนเจ็ดเลยเด่นเจ็ดของเจ้าของบ่เด่นเจ็ดแม่นล่ะ
ครับ
งวดนี้ก็สิเด่นหกนี่เห็นบ่
ครับ
ชนหกเด้
อืมส่วนหก
แม่น
อืม
สี่กับส้นนี่พอแม่นบ่
สี่ก็ชน
สี่กับส้น
ค่ะ
อืม
เช่นชนหกกับสี่
แปดจะบ่มาบ่พอ
จังว่า
แปดคือดังแท้
แต่ว่าแปดเอางวดงวดก่อนเฮาได้เว้าอยู่เด้ว่าเก้านี่มันชนทั้งบนทั้งล่างนี่งวดก่อน
อืม แมน
ค่ะ
ครับผม
งวดนี้ก็ชนคือกัน
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มันหลุดเทื่อนึงแล้ว
อืม
มันก็เลย
อืม ตรงแต่ตรงนี้จะบ่ค่อยมาแม่นบ่คืองวดนี้มาเห็นบ่มา
บ่บ่มาจับเอาตัวนี้ แม่นแม่น เออ
มาสี่เจ็ดบ่มา
สี่สี่ เออ
งวดที่แล้วนี่หกก็บ่มา
ก็เอาจั่งซี้ก็ได้ ให้ เอฟ ซี จับเอานี่ก็ได้เนี่ย
ครับ
นี่นี่จับเอานี่คันมักแปดมักเก้านะ
อืม เอาแต่ถ้าเบิ่ง
เพราะว่าเขาได้เอาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เดินดีไหมเขาก็ทิมว่าได้
ครับ ครับ
เนี่ย
สี่กับหกนี่บ่ค่ะ
อ่า
สี่กับหก
ก็เอาสูตรพ่อนี่แล้วลง
ค่ะ
กับสูตรเก่าเขานี่แหละ
อ่า สูตรนี้แหละครับผม
เออแต่ว่าคันมักแปดว่ากันยี่มีแปด
อืม
แปดห้าห้าแปด
ครับ
แปดสี่สี่แปดไปจังซี่แหละแปดหกไปจังซี่แหละ
ครับ ครับ
อืม
คันมักแปดไปน้ำเขา
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักแปด
แมนแต่พอเตรียมจะเอาสูตรเก่านี่แหละมาจับกับสูตรนี้แหละ
อืม สูตรเก่าอืมเอาพออืม
เออแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ต้องเปลี่ยนนะ
ครับผม
เดี๋ยวสิว่าเปลี่ยนนั่นไปเปลี่ยนมามัน
ค่ะ
อืม
แม่นพ่อเอาตามสูตรนี่แหละครับ
เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดไปแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ เอาตามพ่อนี่เราจะพ่อ
ครับผม
อืม เราซ่องคลิปบ่
ต้องคลิปครับผม
อืม เรียกนั่นกับเขาดิบ่เอาบ่ เป็นหลายๆคลิปลงหลายๆมือตัว มันเข้าไงเคยเฮาเคยลงอยู่แตะกี้
จะมาอยู่ดีพอรอบหลัง
กุมภาเนาะ
ครับ
ลอง
หกชุดบนตรงๆแต่มามาตกกลับถือว่าผิดได้พี่น้องเด้อนี่ครับผม
ไปกลับเดินเบียงล่ะจะบ่ดีกว่า <laughs> กลับไปก็ดีกันนี่เนาะ
ครับอืม
อย่าว่าตรงผมอายเพิ่น
อ่าหกชุดบนกว่าวันละเอามันหามันมาตกกลับอีกพี่น้อง
อืม สำนั้นล่ะ แม่น
วิ่งสี่กับหกนะครับผม ก็จะมีของพ่อแต้มนี่เด้อพี่น้องครับงวดนี้ <coughs> หนีกระแส <coughs> นะครับ
หน่วยนี้ก็แสแปด
หนีกระแสแปดนะครับผม หกเด่นที่หก
แต่ว่าสูตรของพ่อแต้มก็มีแปดอยู่นะคะพ่อแต้มแต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้จับ
แม่น อืม จับคู่รถบ่หึจับคู่รถเนาะ
ครับ
ก็สิมี
เอาลักลอยไปนั่นมีแน่ฟองก่อนนะหามา
เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหก
เจ็ดสี่เจ็ดหก ห้าสี่ ห้าหก สี่สี่ โอ้สี่สี่ไม่อีกงวดเนี่ยท่านผู้ชม สี่หก อืม ครับ มีหลักร้อยบ่พ่อแต้ม
เดี๋ยว
หลักร้อยแปด แปดกับหนึ่ง นะครับ อ่าผู้ใดมักสามตัวพี่น้องจับหลักร้อยใส่ นะครับ ปีที่แล้วกับเขาที่พี่น้องงวดแตะวันงวดที่แล้วเพิ่งหลุด นะครับ โอ้แต้ม เอา ครับ จับคู่เจ็ดสี่เจ็ดหกห้าสี่ห้าหก สี่สี่ ตัวที่เน้นเจ็ดหกผมว่าอยู่ว่าผมว่ามักตัวนี้ ครับ
วันนี้สามตัว
เน้นสามตัวว่า
อืม
สี่หกจังไหนบ่ขีดเส้นใต้
โอ้
อ๋อนะครับพอเพิ่นเน้นให้สามคู่ ครับเจ็ดสี่ นะครับผม เจ็ดสี่เจ็ดหก
ระวังเจ็ดหกนี่นะเลขนี่พ่อซอ
นะครับเนาะเลขพศใหม่เนาะพอ
อืม
อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดกลับตัวไว้นำ
อืมกับห้าหกนี่แหละ
อืม
ส่งท้ายพศพี่น้อง
เฮาก็บ่ได้เจตนาให้มันก็สุดมาจั่งซี้เนาะ
หกห้า
อืม
หกห้าก็งาม
อืม เอากลับตัวไว้นำนะพี่น้องเด้อ
เอานะครับ ถือว่าบทติดเหล็กในกระแสได้พี่น้องเด้อพอแต่เพนว่ามาตามสูตรนะครับแต่ว่าแปดในสูตรไม่อยู่แต่ว่า บอบอมาแห้งพี่น้องอ่อนแปดนะครับ อืม ถือว่าบ่ตามกระแสเขานะพอเนาะ
แม่นครับ
สูตรมาอย่างไรเอาจังสั่น
การสั่นตามสูตรนั่นล่ะ
อ่าตามสูตร
เออสูตรที่มันเข้าตัวกลับเมื่อกี้นี่ล่ะ
อ่า อืม
ครับแต่ว่างวดนี้ก็กลับตัวไว้นำจักหน่อย
ท่านผู้ชม
ครับ
นะครับเห็นบ่อันนี้งวดเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับพอแต่มามาตกกลับถือว่าผิดแหละพี่น้องนะครับถ้าว่าตามเสี้ยนตามนักคำนวณนะครับบอกว่าตรงๆคือตรงๆมาเก้าเจ็ดก็ถือว่าผิดพอเพิ่นว่า นะครับแต่ว่างวดนี้พอเพิ่นว่าเอา นะครับ อ่ากลับไปน้ำก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพอเพิ่นบ่ได้เขียนว่าหกชุดบนตรงๆได้อพี่น้องงวดนี่ เพื่อมาตัวกลับก็จังจะเว้าได้เออ นะครับให้เน้นไว้มาตัวกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืม งวดนี้พ่อเพิ่นเน้นให้เห็นบ่ครับ เก้าเจ็ดตรงๆ <laughs> มาเจ็ดเก้า ครับหลักร้อยแปดกับหนึ่งนะครับผม เด่นคือเด่นหกเลยบ่พ่อของพ่องวดนี่
เด่นหกครับเด่นหก
อ่าตามที่พ่อเพิ่นเอาสูตรให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
หกชุดบนนะครับหกชุดบนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับวิ่งสี่กับหกเด่นที่หก นะครับ มีเจ็ดสี่เจ็ดหกห้าสี่ห้าหกสี่สี่สี่หก หลักร้อยแปดกับหนึ่งนะครับเน้นให้สามคูเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดห้าหก หกห้ากับตัวน้ำ ถ้าเบ้าเทาเบ้าเทาก็จะตัดนี่ห้าสี่
ห้าสี่หกสี่ตัดออกไปรถ
ครับเอาสี่สี่นี่ยังมีเปอร์เซ็นต์
สี่สี่แม่นนี่
มีเปอร์เซ็นต์อีกไหมอีกทีพ่อ
หุ้ยบ่แน่นี่เนาะแม่นบ่สี่สี่จังว่าบ่กล้านั่น
อ่า บกล้าตัด
<laughs>
หาซีผมผมว่าเอออันผมจะตัดพอมันบ่มา
บ่ ตัดเลยห้าสี่สี่หกนี่
หาซีก็ซีหกนี่เต้
เออเพราะว่ามัน
อืม
มันสูตรมันก็บ่ใครมานำกันนี่จังซี้
ครับอืม
เห็นบ่นี่
ศูนย์ประมาณนำกันเนาะพอเนาะเออ
เออเออ
จะมาอย่างละตัว
มาอย่างละตัว
แมนงวดที่แล้วก็มาเจ็ดนี่
อืม
พอเพิ่นจับไปเก้าเจ็ดอันนี้ก็มาสี่
แต่ว่าสังเกตบ่ งวดสี่สี่กับหกกันบ่
มาเจ็ด
มาสี่
อืม อืม
งวดนี้สี่กับหกอีก
อืม
เออขันมาสี่มันจะเป็นสี่สี่
อืมสูตรนี้เดินดีแล้วพี่น้องผู้ใดเอาไปวิ่ง
<laughs> เออเดินดี
วิ่งเข้าทุกงวดแหละท่านผู้ชม
แม่น
เอาไปวิ่งเลย บนนี่สี่กับหก
สี่กับหก ครับ
นะครับ เอาแคปหน้าจอนะท่านผู้ชม ขอบคุณพ่อแต้มนะครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ครับสวัสดีเฮงๆครับพ่อสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อแต้มค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผมครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ